ขอแสดงความเสียใจกับลุกชาญวิทย์น้องชายใบเตย สุธีวัน ที่ออกมาแจ้งข่าวผ่านอินสตาแกรมส่วนตัว ว่าแฟนหนุ่มของเธอได้เสียชีวิตลงอย่างสงบแล้ว หลังจากประสบอุบัติเหตุรถล้ม ศีรษะกระแทกพื้นอย่างรุนแรงจนอาการโคม่า ต้องเข้ารับการผ่าตัดแต่สุดท้ายแพทย์ก็ไม่สามารถยื้อชีวิตของเขาไว้ได้ โดยล่าสุดลุกได้โพสต์ภาพบรรยากาศของการรดน้ำศพ และการสวดพระอภิธรรมคืนแรก บรรยากาศเต็มไปด้วยความโศกเศร้า โดยเขียนแคปชั่นลงในอินสตาแกรมว่า หนูจะเก็บทุกเรื่องราวของเราไว้ในใจ ตราบสิ้นลม รักที่รักที่สุดนะคะ หลังจากที่ลุกได้โพสต์ภาพลงในอินสตาแกรมมีเพื่อนในวงการบันเทิง เข้ามาให้กำลังใจกันอย่างมากมาย อาทิเช่น กอดกอดนะน้อง กอดกอดนะลุก ใจไปอยู่ข้างๆนะ เป็นกำลังใจให้นะคะ เสียใจด้วยนะคะ เข้มแข็งนะคะ และส่งหัวใจให้กับลุกกันอย่างมากมาย แอดมินขอแสดงความเสียใจกับลุกและครอบครัวด้วยนะคะ ฝากกดติดตามและกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่องเรา คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ